Let's time to kill. วู้เอายิงแม่งไม่โดนเลย อะไรของกูเนี่ย น่าเรียบร้อยไก่ตาย เอ้ยอีกสี่นาทีเองอ่ะโอ้ยไม่โดน ตายไปเด้ล่วงไปเด้ ไม่ได้แอมกูหรอก เอา เอ้ยไม่โดนวะ อย่านะเฮ้ย ไม่ได้เด็ก อย่าทำอย่างงี้เอาช็อกมาทำไมโอ้โหตายเลย ไอ้เหี้ย โอ้ยเหี้ยปืนกลใส่กูอ่ะ เอ้ยเอาเดี๋ยวเอาเดี๋ยวเมื่อกี้มึงช็อกใส่กูกูจำได้ น่ะไอ้เหี้ยกากช็อกอ่ะ เอ้ยโดนเดโดนมีดไปเด เอ้ยตายไปเด โอ้ย เฮ้ยเหี้ย วี เอ็กซ์ คุย เอายิงไม่โดน เอ้ยยิงไม่โดนเลยอ่ะโอ้โดนมันยิงตายควายเอ้ยกูเนี่ยเป็นหาอะไร ไอ้เหี้ยพกใส่แม่งเลยกูไม่สนใจแล้ว เอ้ยไม่โดน เออตายไปเลย เออไม่โดน มันไส้มันไส้ มันไส้มันไส้ เฮ้ยไอ้เหี้ยมึงเข้ามาตอนไหนเนี่ยมึงเก็บปืนกูอีกไอ้เหี้ยปืนกระหนกกู โอ้ยเหี้ยแม่งเก่งแต่ช็อกเลยไงวะไอ้สัส กล้วย เอาไม่โดนวะ ตายซะไอเด็กเลว โอ้โหสิบตาย <laughs> ไอ้เหี้ยตายซะ ออกมาไม่ออกอีก โอ้ยเหี้ยมึงก็ออกตอนที่กูออกมาด้วยเหมือนกัน เออ เออ ขอ เอออย่าด้วย เอ้ยไม่โดน โอ้ใช้ไงไม่ลืม โอ้นี่ไงอ้าวมันก็ตาย หมวนเสือ เฮ้ยไม่โดน ปล่อยมันไป เอาเดี๋ยวเดี๋ยว เอาปล่อยแม่งเลยกูเกลียดพวกคนไม่ยอมออกจากกำแพง ขี้ป๊อต โอ้ย เด็กขี้ป๊อตโอ้ยเฮ้ยมันยิงตรงตีนกูเลย เอ้ยไม่ได้แอมกูหรอกไม่ได้แอมกู โอ้ยไม่โดน เอ้ย เอ้ยหัวแตกไปดิเฮ้ย เอาเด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 ปืนพกกูก็โหดได้ โคตรเกรียนเอาพกเอ้ยคุย โอ้ เอาเดกระหนกกูยิงได้กระหนกกูเอาซาดไอ้เหี้ย อะไรของมึงเนี่ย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 อยู่นิ่งทำไมขอปืนแล้วกัน ไม่มีใครเกิดเลย จะหมดเวลาแล้ว เอ้ยมีไม่โดนวะ ยิงแม่งไม่โดนเลย โอ้ยโดนแล้ว ตายซะไอเวน ไก่ชัดๆให้กูยิงเล่นน่ะไอ้เหี้ย เออตายไปเดล่วงไปเดม้วนเสือกลับบ้านเลยมึง เอาตายแล้วเฮ้ยเหี้ยอะไรวะ ใครโยนอะไรผ่านหน้ากู โดนแน่โดนกูแน่ เฮ้ยยิงไม่โดน เฮ้ย พลาดได้ไงวะเนี่ย ตายแล้วเอาเหี้ยยิงไม่โดน เอ้ยไม่โดนวะ ไอ้เหี้ยกูยิงไม่โดนไอ้เด็กเหี้ยเอานั่นก็ยังไม่โดนอยู่ดิ เออโดนสักทีเลือดมันเหลือห้ากูยิงไม่โดนตั้งนาน โอ้ยมันยิงไม่โดนเลยวะเออตายซะ อะไรโยนอะไรมึงโยนอะไรมึงมันถึงไหมมันถึงไหม เหลือเหลือสามนัดสุดท้าย เอาตายแล้ว อุ้ยไม่โดนเหลือหนึ่งนัดสุดท้ายเอาชัวร์ๆ เอ้ยไปแล้วโยนปืนทิ้งด้วย ไปเกียนพกแล้วกูเออ <laughs> เอ้ยต่อด้วยทีมเดเอาเดเอาเดเล่นเป็นทีมกูก็ work ทีมกูก็ทีมเวิร์กได้ ไปไหน ไอ้ไก่ ไอ้กูยิงซะ ไอ้เลว ไอ้กากโอ้ยมันมันกระตุกวะโอ้ยิงไม่โดนเลย ไอ้สัตว์กูยิงไม่โดนเลย โอ้ อะไรของกูเนี่ย อะไรของกูเนี่ย ยิงไม่โดนเลยโอ้จนกูโดนยิงไอ้เหี้ย อะไรวะเนี่ย โอ้ยโอ้โอ้ เฮ้ยนาย บาเลต เอ้ยมึงยิงอะไรของมึงเนี่ย เหมือนมึงเห็นน่ะเอาเฮียโดน เดี๋ยวมึงยิงโดนมึงโปปะเนี่ย เอาเฮ้ย กูจะได้คิวไหมเนี่ยกูจะได้คิวต่อไหมเนี่ย โอ้โห โอ้โห โอ้ โอ้ กูจะได้คิวไปมากกว่านี้ไหมเนี่ย อ้าวเฮียนั่นเพื่อนเรานี่หว่า เน่เอาไปเดอุ้ย กูจะได้คิวมากกว่านี้ไหมเนี่ยโอ้ย โอ้ มันมีแต่คนโหดๆ เออได้แล้ว เอาเฮียมันวาร์ปได้ไงวะ เฮ้ยเฮีย มึงวิ่งไวไปไหม เออไปดิ ไหนวะ โอ้ยโหยิงจนอีกทีมแม่งไม่เข้าแล้วออกอย่างเดียว เฮ้ยไม่ทันไอ้เหี้ยเด็กเลว โอ้ยเหี้ยนี่มาอีกแล้ว เอ้ยโอ้ คุย เจ็ดโคกหัวแตกเป็นไงล่ะ อ่ะ โดนดูดิเอาไม่โดนวะมึงเพิ่งเกิดอ่ะ ไอสัตว์โอ้ เออตายไปดิกุยพลิกเสือนะกลับบ้านไป คุณต้องรู้จัก เอ ดับเบิลยู พี กนก เอาเฮ้ยนี่ฝั่งมันเหรอ เอา เฮ้ยนี่ฝั่งมันเหรอ เอ้ยเอาไปดิ เอาเพื่อนเรานี่หว่า ยองยองยองเพื่อนเนียนเนียนเอาเพื่อนโอ้ยนายบอลหน่อยเหี้ย เอ้ยเอาไปดิ โอ้เพื่อนอยากได้นายบอลน่ะนายให้เราได้ไหม ไปเด้อ้าวไม่ร่วงตายเด้อ้าวไม่โดน ตายเด้คุย อ้าวล่วงล่วงเก็บหนึ่งเก็บหนึ่งขอแล้วกันเพื่อนทีตากูแล้ว นั่นเพื่อนเรา โอ้ โอ้กูไม่ได้คิวเลยเพื่อน แอมึงกูแม่มึงมีดกับกูหรอกไอสัตว์ไอเหี้ยกูไม่เล่นหรอกกับมึงอ่ะ อ้าวเฮ้ย ไม่รู้ว่ากูจะเกรียนพกอะทำไม อืมไม่โดนไม่โดนเอาตายแล้ว เฮ้ยเฮีย ไอ้คุยเฮ้ยเกิดล็อกเดิมเว้ยตายซะเอาเฮียแย่งกู ออกมา ใกล้แค่เอื้อมแล้ว แต่กูเอื้อมไม่ถึงสักทีตายซะไอ้เด็กเลวแก้แค้นด้วย ไอ้ เอ พี กูนี่หว่า ตายซะไอ้เด็กขี้เอ้า เอ้ย เอาชักกระสุน อ้าวล่วงหมดเลยกูไม่ได้คิวเลยเอ้ย เอ้ยกูได้กูได้ ตรงนู้นตรงนู้นเออนั่นแหละเออนั่นแหละเอ้ยเฮียยิงกูไม่ยิงเพื่อนกู ไอเด็กเลยเอาเฮียซูไม่ออกเออ อ้าวเฮ้ยกูยิงไม่โดนเลยเว้ย เอาเพื่อนเรานี่วะ เอ้ยเอาไม่โดนวะ เอ้ยโดนไปเด ไอ้เฮีย แล้วไปแล้วแล้ว เฮ้ยเฮียเต็มเลย เอาไปดิ เอาไปดิโอ้ย <laughs> กูมาอยู่ทำไมตรงนี้เนี่ย เอาออกเลยเป็นไงล่ะม้วนเสือกลับบ้านนะออกสอง กลับบ้านไข่โปไม่มี ทีมกูไม่มีโป <laughs> ยิงทะลุกำแพงอย่างเดียว ต่อเด้เอาปะล่ะ ตายเด้นั่งงองๆคุยๆตายเด้เอาไม่โดนวะ โอ้นายเอาปืนพกไปบวกกับมันทำไมล่ะโอ้ ให้เกียรติเขาบ้าง นี่เด้เด้เอาเหี้ยควิกไม่ได้ อ้าวนอนเลย เฮ้ยเฮียเฮีย เอ้ยตายไปเด้ ตายไปเด้อ้าวเฮียไม่โดนเอานอนเลย เอาเด้ตายเด้หัวด้วยหัวแตกเป็นไงล่ะตายหมดคุย เอาเด้อุ๊ย ไอเด็กเลว นั่นเพื่อนเรา เอาเด้เอาเด้แก้แค้นทำไมล่ะเอ้ยยิงไม่โดนด้วยนี่ตายเด้ สัตว์เอ้ยมันเก็บหน้าไม้แล้วมันเก็บหน้าไม้แล้ว ยิงไม่โดน นั่นแหละเอาไม่โดนวะ เอา เอ้ย กูทำอะไรของกูเนี่ยกูยิงไม่โดนเลย เอ้ยโดนแล้วเก็บเก็บเป็นไงล่ะ เฮ้ยควิก เฮ้ย คุย เฮ้ย เอ้ย เอ้ยเอ้ยเอ้ยเอาเหี้ยยิงไม่โดนเอ้ย เอ้ยเก็บเรียบ เอ้ยเอาไม่โดน เอ้ยขาขาด เอ้ยโอ้ยเหี้ยโดนไอ้เหี้ยนี่ยิงอย่างเดียวเลย เอ้ยเอาไม่โดนเอ้ย เอ้ยเอาเหี้ยไม่โดน ไอ้เหี้ยอย่าเล็งกูทำไมต้องเล็งกูวะแล้วกูก็สู้มันไม่ได้เน็ตกูแหลก เอ้ยตายดิ กูไม่ให้หรอกไอ้สัตว์เอ้ยโดนหมดโดนหมด เฮ้ยเหี้ย ทำไมทำอย่างนี้ ทำไมทำอย่างนี้ เอาไว้ตายเว้ย เอ้ยเอาเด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  เอาตายหมดแล้ว เอาเดเอาเดตายหมด ตายหมด เก็บหมดเก็บหมดเก็บหมด เก็บหมดเอื้อ โดนเหี้ยอะไรยิงวะเนี่ยโดนสไนซากุระยิงตายเอื้ออีกแล้ว ฆ่ามันทีดิเหี้ยมันฆ่ากูอย่างเดียวเลย เอ้กูเก็บมันเองก็ได้กูไม่ต้องขอความช่วยเหลือ เอาเกิดดิเร็วๆเอายิงไม่ตาย ตัวมันทองอยู่ เอ้ยยิงไม่โดน แก้ด่วนแก้ด่วนเออแก้เรียบร้อย ไอ้สัตว์แหลกแล้วมึงมอง รู้จักกูหรือไงเอ้ยกูไม่รู้จักมึงอะที่รู้ๆ เออไปดิแย่งเลยเป็นไงล่ะอู้ เอาไงด้านข้างเหรอ ไอเนี้ยไม่ใช่เพื่อนเราแน่ เอ้ยเก็บเก็บ Barrett ไปแล้ว เฮ้ยเฮียเฮียโอ้โหโดน Barrett ยิงตาย เอาเดเอาเด เอาเฮียนอนเลยพลิกเสือตายเลยโอ้ยเฮียทำไมกูยิงไม่โดน เอาเดเอาเดเอาเด เอาเดกูกูคิว time to kill เนี่ยกู เฮ้ยเอาเดเอาเด Barrett ไม่ได้ช่วยอะไรเอาเดกูแย่งกูแย่งเฮ้ยตรงนู้น เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยมันเก็บเรียบมันเก็บเรียบ มันเก็บเรียบ มันเก็บเรียบ มันเก็บเรียบมันไม่ได้เก็บกู ใครชื่อเรียบกูไม่รู้ เอ้ยไม่โดน เอาเด โอ้ยเกิดเต็มเลย เคลียร์ที่ โอ้ยยิงไม่โดนโอ้ยมึงวิ่งไวเถอะวะ เอ้ยเก็บแล้ว เอ้ยนั่นแหละเพื่อนดีมาก อ้าวเพื่อนมึงตายง่ายจังเลย เออเด เอาเดเอาเดเดเก็บหมดเป็นไงล่ะเพื่อนกูตายเป็นสิบ เออ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ยเฮีย Barrett นี่กูกล้วย เอาตายแล้ว ทำไมมึงโง่อย่างงี้ อ้าวเฮียเพื่อนแม่งเกิดบัง โอ้ ออกซ้ายเอ้ยออกขวา เอาดิ เอาดิงัดหน้าหงายหน้าหงาย ไล่ล็อกแล้วไม่สนใจด้วย อ้าวไม่มี โดดขึ้นไปเอาไม่มี โอ้ยเฮีย เอา Barrett จากไหนว่า Barrett สีขาว เอ้ยไม่โดน ในเป็ดเหรอ ไอ้เหี้ยโดนไปคุยไอ้เสิร์ช มึงอยู่ไหนกูจะฆ่ามึง เอ้ยเอาเดเอาเดไหนไอ้เหี้ย Barrett ขาวอยู่ไหนไอ้สัตว์กูหมั่นไส้มานาน เอ้ยกูโดนคุย Barrett ขาวนี่ไงไอ้สัตว์ทำกูไปเยอะ เอ้ายิงไม่โดนวะ เอ้ย ตายซะปืนกูไอ้สัตว์ เอามาคืนเจ้าของขอบคุณมากตายเอาไม่โดนไอ้เหี้ยใครแย่งกู ไอ้สัตว์ ยิงไม่โดนไอ้ เด็กเลว โอ้ตายแล้วสิบเอ็ด ไม่เฟี้ยวเลย อืมเอาเหี้ยแย่งกูสัตว์ ไปแล้วออกขวา เอ้ยยิงไม่โดน เอ้ยยิงไม่โดน ตายซะเหอะ ตายซะเหอะ ตายเอาเหี้ยโอ้ยคุย Barrett ขาวแล้วไอ้เหี้ยหมั่นไส้มันว่ะ ถึงเวลามึงแล้ว ถึงเวลามึงตาย ถึงเอาเหี้ยยิงไม่โดนเลยว่ะ อะไรของกูเนี่ย เฮ้ยแหลกแหลกเออ เออ เออ กูแหลก เออ ยิงไม่โดนเลยอะ มันเหนืดอะมันแหลกอะ ออกมาเดฮะจริงออกมาเด อุ้ยคุย ดูปิงกูทำไมมันขึ้นวะปิงขึ้น เออตายไปเด ตายไปเด ตายไปเด ตายไปเดเก็บหมดเก็บเอาแย่งกูไอเด็กเลว ตายไปเดนะ เอาเลยโอ้ยไม่โดน เอาโอ้ยเยี่ยไม่โดนอีก โอ้ยิงทะลุตัวเพื่อนก็ยิงไม่ได้ ขาขาด เอ้ยไม่โดนโอ้แย่งกูกำลังนิดเดียว เอา เออไปเลย เอ้ยเอาไม่โดนวะ เอ้ยสะบัดในเข้าไปเด้ ตายเด้ ออกมา ไอเด็กเลวไอกาก เอาเด้ไม่ได้แดกกูหรอก อ่าโดนสามแล้วนะ เอ้ยเก็บหมด ตายหมด เอ้ยไม่โดนวะ เออตายไปเด้ เฮ้ยออกมา ไม่ยิงกำแพงแม่งเลย เอ้ยชักกระสุน เอ้ยยิงไม่โดนวะ โอ้ย ทำไมกูยิงไม่โดนเนี่ยปิงขึ้นแล้วยิงไม่โดน ไอ้เหี้ยกูรออะไรของกูเนี่ย ดูดิไอ้สัตว์แล้วพอกูไม่เล็งมันก็ออกมาไอ้เด็กเลวไอ้เหี้ยไอ้เด็กเลวตายเลยไม่หลายควาย เออ อ้าไอ้เหี้ยเอาอย่างน้อยกูก็ชนะวะ